กองทัพเรือพร้อมกับครอบครัวครับได้นำอัฐิผู้เสียชีวิตจากเหตุขัดแย้งชายแดนไทยกัมพูชา ไปลอยอังคารส่งดวงวิญญาณณกลางอ่าวสัตหีบ พลเรือตรีบรรณวิทย์เฉลิมทองผู้แทนผู้บัญชาการกองเรือยุทธการได้อำนวยความสะดวกจัดงานพิธีลอยอังคารของครอบครัวผู้เสียชีวิตจากเหตุการณ์ความขัดแย้งชายแดนไทยกัมพูชาจำนวน 5 ครอบครัวณกองเรือยุทธการอำเภอสัตหีบจังหวัดชลบุรี โดยกองทัพเรือได้สนับสนุนเรือกร702ในการประกอบพิธี โดยครอบครัวผู้เสียชีวิตครับก็ได้เดินทางจากจังหวัดศรีสะเกษมายังสัตหีบได้รับการสนับสนุนที่พักและการอำนวยความสะดวกจากหน่วยต่างๆของกองทัพเรือรวมทั้งการจัดเรือสำหรับให้ญาติลงประกอบพิธีลอยอังคารโดยเป็นเรือขนาดใหญ่ครับรองรับได้ถึง 45 คน การจัดพิธีครั้งนี้เป็นการแสดงความห่วงใยและให้การช่วยเหลือครอบครัวผู้เสียชีวิตจากเหตุการณ์กัมพูชายิงจรวดข้ามแดนที่อำเภอกันทรลักษณ์จังหวัดศรีสะเกษเมื่อวันที่ 25 กรกฎาคมที่ผ่านมา ซึ่งมีผู้เสียชีวิตและบาดเจ็บประกอบด้วยครอบครัวประชันซึ่งสูญเสียนางสาวรุ่งรัตน์เด็กหญิงทักษพรและเด็กชายพงศพักประชันครอบครัวเด็กชายกิติศักดิ์คำวังครอบครัวนางสาวอรุณรัตน์วันศรีครอบครัวนายสมศรีลาภบุญและครอบครัวนางสาวสาวิตรีอ่อนสวง โดยกองทัพเรือได้ดำเนินการประสานงานและอำนวยความสะดวกอย่างรอบด้านทำให้พิธีเป็นไปด้วยความเรียบร้อยและสมเกียรติ หลังจากพิธีลอยอังคารแล้วนะครับทางครอบครัวก็จะเดินทางกลับไปประกอบพิธีทางศาสนาที่บ้านต่อไปครับหลังครบ1 เดือนของเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นสภาพจิตใจของทุกคนในครอบครัวก็ยังทำใจไม่ได้นะครับกับการสูญเสียที่เกิดขึ้นอย่างรวดเร็วไม่มีใคร ได้ตั้งตัวทางครอบครัวครับไม่ว่าจะเป็นทางด้านของพ่อและแม่ก็ยังอาศัยอยู่ที่ศรีสะเกษส่วนพี่เขยที่สูญเสียภรรยาและลูกก็ยังทำใจไม่ได้นะครับยังคงพักอาศัยอยู่ที่จังหวัดระยองอย่างไรก็ตามครับส่วนตัวอยากให้รัฐบาลรีบจบปัญหานี้โดยสันติวิธีและไม่อยากให้มีการปะทะกันอีก ด้วยไม่อยากให้เกิดการสูญเสียเพิ่มกับใครอีกแล้วครับ บางทีถ้าหากไม่โดนกับครอบครัวเราก็จะไม่ทราบถึงการสูญเสียที่เกิดขึ้นครับส่วนการเยียวยาขณะนี้เนี่ยรัฐบาลได้มีการเยียวยามาบางส่วนแล้วอีกส่วนอยู่ระหว่างดำเนินการทั้งเรื่องยื่นเอกสารและหลักฐานต่างๆ